กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเด้อ บ่ว่าแต่อยู่ลาวอยู่ไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าว สิได้เดินทางไป เมืองไทยเมืองลาวเนาะพี่น้องเนาะ อันเอ่อเป็นวันที่สิบหกเดือนเก้าเด้อพี่น้องเด้อ ไปเที่ยวจัก สี่ห้าอาทิตย์เกือบห้าอาทิตย์พี่น้องไปเที่ยวลาวเนาะ เพราะว่าสองปีบ่ได้ไปว่ามันมีโคโรนาแล้วก็ มันอันนั้นเนาะลำบากหน่อยหนึ่งเพราะฉะนั้นแหละ เดี๋ยวนี้บ่าวเพชรก็ว่างแน่ก็เลยเอ่อ ไปนำเมียเนาะพี่น้องเนาะเออ เออ โอเค อ่า ไป สาย สายการบินไทยคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่เช็คอินเรียบร้อยหมดแล้วบ่าวเพชรก็ต้อง เดินเข้าไป gate เนาะพี่น้องไปประตูมันแล้วก็ อันนั้น ไปประตูมันก็สิเตรียมเข้าอัน boarding room มันบ่อนอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะบ่อนที่ว่ามันสิ เข้าประตูยนต์น่ะนะเครื่องน่ะนะ อ่าเดี๋ยวนี้ก็ยังเช้าอยู่พี่น้องเอ้ยสิบเอ็ดโมงฮะก็สิบเอ็ดโมงเนาะ แล้วก็ อันเครื่องบินที่ว่าบ่าวเพชรสิบินนั่นเอ่อก็ สิออกประมาณอันเอ่อ โมงครึ่งพู้นเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้ก็กำลังสิย่างไปบ่อนทางออกเนาะ เอ่อทางสีอันน่ะ รอท่ายนต์นั่นแหละ อ่าพี่น้องเจอกันใหม่เด้อในอันนั้นใน เมืองลาวเมืองไทยเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวเพชรก็เข้าไปในเกตแล้วเนาะพี่น้อง ข้างในนี่ก็ขายของแบบว่าปลอดภาษีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าค่อนข้างจะแพงเด้อพี่น้องเด้อ น้ำอันนั้นอันนั้นน่ะ น้ำกินธรรมดาบ่าวเพชรเบิ่งหั่นเอ่ออยู่เยอรมันครึ่งลิตรนะพี่น้อง อยู่เยอรมันก็ขายยี่สิบห้าเซนต์เนาะอยู่นี่ต่างหาเอายูโร สิบเท่าเนาะพี่น้องเนาะเกือบ เออเกือบอันนั้นหลายเท่าเติบได้นี่ โอเค เดี๋ยวก็ว่าไปก็เช็คอินอยู่นี่เนาะไทยเนาะพี่น้องเนาะ ยนต์ไทยอยู่นี้อืม เรียบเป็นแถวเลย อ่ะเจอกันอยู่เมืองลาวเด้อพี่น้องเด้อ ก็เป็นอันว่าลงกรุงเทพแล้วเนาะสนามบินสุวรรณภูมิเนาะห้าโมงเช้าพี่น้อง ห้าโมงเช้าแล้วก็เชื่อมต่ออันยนต์สิบินไปอันเวียงจันทน์อีกเนาะ ก็รอท่าประมาณห้าหกชั่วโมงนั่นแหละพี่น้องเอ้ย นั่งโดนเติบอยู่ เดี๋ยวสิไปบ่อนมันอันนั้น บ่อนสองสี่เด้อเขาว่าสองสี่ โอเคอะ ไป โอ้แต่มันยาวอีหลีเว้ยทางนี่เว้ยยาวอีหลีสุดพู้นแหละนี่ นี่ก็แม่น ตลาดเช้าเนาะพี่น้องเนาะ เออบ่าวเพชรก็ได้มาถึงตลาดเช้าเพราะว่าเพิ่นสิพาไปซื้อเครื่องอยู่ทางในพี่น้อง ตลาดเช้าอยู่เวียงจันทน์เด้อ แปลว่าทางขึ้นอนุสาวรีย์นั่นแหละ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ โอ้หมากไม้หลายชนิด ฮะ อันนี้หมากที่เจ้าอยากนี่หลายชนิดนี่ ฮะ
บ่บ่อยาก
ทักทายอันนั้นแหน่ เค เอฟ ซี เพิ่นเด้ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
อาย
มื้อนี้ ได้พาเวียงจันทน์เด้อพี่น้องเด้อ
มีแต่บอก
เออ
ทักทายหน้าแห่งน้อยน้อย
<laughs> เพิ่นว่าหน้าเพิ่นน้อยๆว่าซั่น อันนี้ตลาดเช้าเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิย่างเข้าไปในก่อน หาเป้าเด้อไปไสล่ะ ฮักสู้ อันนี้ก็มินิซอยขายอันน่ะ ขายเครื่องเล่นเด็กน้อย
มินิซอย
ขายทอย
มินิซอย
เออ ก็คือสิบ่ได้เข้าดอกพี่น้องเพราะว่าเพิ่นสิย่างไปซื้อ สิขึ้นไปชั้นสองพู้นว่าซั่น
มีเสือน้อยบ่
เสือน้อยก็มีหั้นแหล้วพู้นเด้อยู่ทางในเต็มเลย ทางข้างอะนะ บ่มีเนาะ เสือ บ่มีบ่มีโอเค ใจขอบใจ บ่มีแต่เสือน้อยๆเสืออ่อนๆเพิ่นว่า นั่นเด้ทางลุ่ม เสืออ่อนๆฮะบ่แม่นบ่
บ่
อันนี้เสือบ่
บ่แม่น
บ่มี มีแต่เครื่องเล่นเด็กน้อยพี่น้อง ไปไปไสบัดนี้ไปเอา
โอ้มีเสือ ออกทางนี้ก็ได้จ้ะ มาออกมา
โอ้เขานะเขามาในอาคารนั่นนั่นนั่นตลาดเช้าแล้ว
ได้แล้วบ่เติมแล้วหรือบ่
ถ่ายบรรยากาศทางในเด้อพี่น้องเด้อ ทางในตลาดเช้า
นี่จะลงแผ่นเดียว ถึงแล้วนะ ก็คือแบบนี้นะ ไปยัง ผมไม่ได้เอามายิบยังวะ
ห้าแสน
เดี๋ยวเรา
เอ้ย ตัวหนึ่งห้าแสนกีบ
มันตาย บ่ฮู้
อ้าว
คือสิแม่
โอ้โอ้โอ้ ตื่นเว้ยลิฟต์ค้าง ลิฟต์ค้างต้องย่างเอา หรือว่าเพิ่นประหยัดไฟ โอ้ อะ มาหานี่พี่น้องเว้ย
ทำแล้วนี่แหละ เอาเรียนก็ละถามแล้วว่าบาทนี่กัน เอาเงินมาบ่สิซื้อคำให้ลูกเอาเงินมาบ่
เอาเอา
แพงได้
เอาโซ่บ่บ่ถึงแน่เนาะ
ว่าเงินหยังเงินบาท
นี่ก็เป็นโซนร้านค้ำเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวเพชรสิย่างไปพู้น ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ อยู่เทิงนี่ร้อนหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอันน่ะอายร้อนมันขึ้นเทิงนี่เนาะ